แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่งานพิเศษงานแล้วของเรา
ไม่ใช่งานแรกเหรอ
เป็นงานที่เข้าร้าน งานพิเศษงานแรกใช่
ก่อนหน้านี้เคยไปทำที่ไหนมาบ้างเหรอ
อ่ามันก่อนหน้านี้มีทำร้านน้ำแข็งใส คือด้วยความที่เราเป็นคนกรุงเทพแล้วบ้านเรามันก็ ใกล้กับศูนย์การค้าอะไรเงี้ยเราก็ลองเช่นกันลองไปสมัครดูถ้าเขาก็รับ แต่อันนั้นก็คือจะทำได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่แบบไม่มีเรียน
อ๋อ
แต่ตอนที่เราทำร้านน้ำแข็งใสอะ อันนั้นคืออยากได้ของแล้วก็เลยไปติดเงินซื้อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยแหละที่แบบว่า คนส่วนใหญ่ที่จะทำงานพาร์ทไทม์ด้วยบางทีอะ เออเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเออเธอมีเหตุผลนั้นอยู่หรือเปล่าว่าที่แบบว่าอยากจะซื้อของอะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่ มีแต่ว่าไม่ใช่ตอนทำร้านเกม ตอนทำร้านเกมอันนั้นว่าง
ว่างเลยใช่ไหม
ใช่ว่างเลยก็เลยทำ
อ๋อ ดีจัง
อ่าที่เราบอกว่าทำ ร้านน้ำแข็งใสอันนั้นคือทำเพราะว่าอยากได้กล้อง DSLR เพราะว่าสาขาที่เราเรียนมันต้องใช้ตอนช่วงแบบ ปีสามปีสี่แล้วคือพ่อเราเขาก็ยื่นข้อเสนอว่า เดี๋ยวช่วยออก15,000แต่ว่าไปหาตังค์มาด้วยส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยรวมกันไปซื้อ เราก็เลยอะไปทำงานซื้อ
อืม แล้วเธอ ทบยอดไปเท่าไหร่เหรอ เออหมายถึงว่าเธอออกป๊าป๊าเธอออก15,000เธอออกไปเท่าไหร่นะ
15,000เท่ากัน
โห กล้องมันตัวละ30,000 เลยเหรอ
อืม ตอนนั้นเหมือนเราซื้อมากล้องเนี่ย26,000 27,000บวกกับเราซื้อประกันด้วย option โน่นนี่นิดนึงอะไรแบบนี้มันก็อยู่ประมาณนั้นณสมัยนั้น
อ๋อ อืมอืมอืม ตอนนั้นเธอเรียนคณะอะไรเดี๋ยวพอบอกได้ไหม
ตอนนั้นเราเรียนมนุษยศาสตร์
แล้วมันต้องใช้กล้องด้วยเหรอเราไม่รู้เนี่ยเราไม่เคยรู้มาก่อน
ด้วยสาขาที่ต้องใช้
ฮะใช้
ภาษา
อะไรนะ
เราต้อง อ่ามันจะเป็นอารมณ์แบบว่า ออกไปนอกสถานที่เนี่ยแล้วแบบเก็บภาพมาทำ รายงานอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ แบบ นู่นนี่นั่นเราก็เลยต้อง แล้วมันก็มีวิชาเรียนถ่ายรูปด้วยเราก็เลยซื้อมา
อืมอืมอืม อย่างนี้นี่เอง
<laughs>